ตัดอย่างสั้นอาเร็เกะแาบแถวพูดอย่างยากชิบเกะเปทวะเรียนรู้อย่างง่ายได้พิ๊งสักเกะพาแาโอขายอย่างแพงสักเกะซัดเซ่อซื้อมาอย่างถูก